หล่นหลายเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เจ้าน้อยเนาะค่ะเนาะ น้องงัวก็ไปหากินน้ำไปกินน้ำแล้ว สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่องเกษตรHomdin Channel จ้า ค่ะกะเช้านี้เนาะค่ะเนาะก็ได้เอาน้องงัวน้องควายออกมาปล่อยอยู่สวนหวยเฮาคือเก่าแล้วจ้า นี่ค่ะ ปล่อยเพิ่นลงหากินหญ้าเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ น้องงัวของเฮา ฝั่งนี้ค่ะแต่แววก็อยู่ฝั่งนี้เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ลมก็แห้งคือเก่าละจ้า นี่ค่ะ มาพร้อมน้องหมาสามดำเฮาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ บางนึงออกมาจากบ้านย่างมาเนาะค่ะเนาะ ก็ เสากล้วยเนาะค่ะเนาะแล่นตัดหน้ารถเพิ่นเนาะค่ะเนาะเกือบบ่ย่างแล้วเนาะค่ะเนาะเสากล้วย ที่หน้ารถแล่นบ่เร็วเนาะจ้ะเนาะชนเสากล้วยเนาะจ้ะ นี่ค่ะก็บ่ได้เป็นหยังเนาะค่ะรถเพิ่นเบรกทันเนาะค่ะเนาะก็โอ้ตกใจเนาะจ้ะ นี่ค่ะ ก่อนออกจากบ้านมาเนาะค่ะเนาะค่ะ มาฮอดนาเฮาแล้วล่ะจ้านี่ค่ะก็ปล่อยเพิ่นหากินค่ะ ค่ะเป็นอิสระของเพิ่นเนาะค่ะเนาะน้องวัวน้องควายเฮาค่ะ หญ้าก็บ่ค่อยสิมีปานใดดอกจ้าแต่ว่า เพิ่นได้กินฟางแหน่เล็มหญ้าเล็กๆน้อยๆก็ปล่อยเพิ่นเป็นอิสระแล้วเพิ่นก็สิ หากินเองค่ะพอได้เล็มพอได้หยังไปอยู่ได้เนาะค่ะเนาะผ่านมื้อไปเนาะค่ะนี่ค่ะ ค่ะบรรยากาศเช้านี้เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ หนาวหนาวยามคืนเนาะค่ะเนาะอากาศเย็นแห้งเนาะค่ะเนาะค่ะ วันนี้ก็ลมแห้งคือเก่าเนาะค่ะเนาะฝนเนาะค่ะเนาะ ค่ะ อากาศก็เย็นลงค่ะเนาะเย็น ลงกว่าทุกมื้อเนาะค่ะเนาะค่ะนี่ค่ะ มื้อนี้นะปีนี้ค่ะหนาวหัวหนาวดนแน่เนาะค่ะเนาะ ค่ะหนาวตั้งแต่ก่อนปีใหม่เนาะค่ะเนาะ มาจนวันนี้ยังบ่ทันได้หายหนาวเนาะค่ะเนาะค่ะนี่ค่ะ เดเวลของเฮา ต้นกระเทเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะเล่นเนาะค่ะเนาะ จ้ะ นี่ค่ะ ปล่อยเพิ่นหากินกับน้องงัวนี่แหละจ้า ค่ะน้องงัวไปไสไปนำเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะเดเวลของเฮาเนาะค่ะ ค่ะ เพิ่นหากินก่อนค่ะอีกสักพักเพิ่นก็จะขึ้นไปหากินบักทันหรือบักพุทราเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ป่านนี้คือสิล้นกองอยู่เนาะค่ะเนาะยังทันได้ขึ้นไปข้างบนเนาะค่ะเนาะตอนนี้อยู่ข้างล่างอยู่เนาะค่ะเนาะอยู่ในนาอยู่เนาะค่ะ อู้นค่ะข้างบนเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ตอนนี้ยังอยู่ล่างอยู่เนาะค่ะเนาะอยู่ในนาอยู่ เดี๋ยวเพิ่นหากินอีกสักพักหนึ่งเพิ่นก็คือสิขึ้นไปเนาะค่ะเนาะ โอเคน้องหมาของเฮา มาค่ะเจ้าว่าเพิ่นพอหยังเนาะค่ะเนาะ หรือพอหนูหรือพอกบเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เพิ่นมักสิ หาควัดหาหยังตามทุ่งนาเนาะค่ะเนาะน้องหมาสาม ดำของเฮานี่เนาะจ้ะนี่ค่ะ น้องกิ๊บเต็มก็บ่ไว้มานำเนาะค่ะเนาะตามมาทีหลังเนาะจ้ะเนาะค่ะ เฮ็ดหยังสามดำ อู้ ยมันคักหาควันนั่นควันนี่เนาะจ้ะเนาะน้องหมาของเฮาเนาะค่ะ พอยังพอยัง ค่ะ เป็นแบบนี้อยู่เบิดมือเนาะค่ะเนาะค่ะเพิ่นสงสัยว่ามีหยังเนาะค่ะเนาะจังซี่เนาะค่ะเนาะน้องหมาเนาะค่ะเนาะ เป่าอยู่เบิดมือควัดอยู่เบิดมือจังซี่เนาะค่ะค่ะ น้องงัวเพิ่นก็ส่วนใหญ่เนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็สิไปเลี้ยงอยู่แถวป่าเห็ดเนาะค่ะที่เราเคยไปเก็บเห็ดเนาะค่ะเนาะ ค่ะ น้องงัวของเราก็ ว่าสิไปนำเพิ่นก็ไปบ่ได้เนาะค่ะเนาะ เพิ่นค่อย เคยไปทางนั้นปานใดเนาะจ้ะเนาะย้านเพิ่นลักกลับมาเนาะค่ะ แล้วก็สิยากเนาะค่ะเนาะ ในระหว่างทางที่ไปเพิ่นก็เฮ็ดนาปังกันเนาะค่ะเนาะ ก็ ย้านลัดบ่ไหวเนาะค่ะเนาะเฮาก็เลยต้องมาอยู่สวนห้วยเฮาเนาะค่ะ ก็เดี๋ยวมื้อหลังค่ะถ้าว่างก็สิเปลี่ยนบรรยากาศเป็นไต่สวนพร้าวเนาะค่ะ ถ้าไปไต่สวนพร้าวก็สิยากแหน่ต้องเฝ้าอยู่เบิดมื้อเนาะค่ะเนาะเพราะว่า โซนนั้นก็นาปังเพิ่นก็หลายคือกันเนาะค่ะย้านลงเขาลงน้ำเพิ่นเนาะค่ะ นี่ค่ะ ว่าหมู่บ้านเฮาส่วนใหญ่ก็ ไปอยู่พุ่นล่ะค่ะ แถวป่าเห็ดเนาะค่ะเนาะ แถวนั้นก็ มีน้ำห้วยเนาะค่ะเนาะมีห่มมีหยังเนาะค่ะเนาะก็ สิสบายแหน่เวลาลัดเนาะค่ะเนาะเพื่อ เพิ่นมาหานาเขาเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะ ค่ะ กับงัวน้องงัวเฮาก็ต้อง คอยระวังแหล้วเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าสิปล่อยไป บ่เบิ่งก็บ่ได้เนาะค่ะเนาะย้านเพิ่นไปหากินเขาเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะ คอยดูแลเนาะค่ะ ค่ะ ก็ อากาศก็หนาวค่ะลมก็แห้งเนาะค่ะเนาะแล้วก็ สิแห้งเร็วกว่าปกติเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะ น้ำในแหล่งน้ำในคลองในห้วยก็ ลดลงเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะค่ะ ก็รอลุ้นเบิ่งต่อไปว่าปีนี้เฮาสิแล้งส่ำใดเนาะค่ะเนาะ ปีที่แล้วก็แล้งแห้งแล้วเนาะค่ะเนาะแต่ปีนี้ก็บ่ฮู้ว่าสิ ส่ำใดอีกเนาะค่ะเนาะเฮาสิผ่านแล้งไปแบบใดเนาะจ้ะเนาะค่ะ ค่ะ สามดำก็ยังคง นี่ค่ะ สงสัยคือเก่าว่ามีหยังเนาะค่ะเนาะเบิ่งวัดเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะแต่แววของเฮาก็ได้เวลามากินน้ำแล้วเนาะค่ะเนาะลงน้ำมาแล้วเนาะค่ะ น้องงัวของเฮาคือกันเนาะค่ะ กินน้ำมาแล้วก็มากินฟางต่อเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะอยู่ในกองฟางนี่เลยค่ะ นี่ค่ะน้องงัวของเฮาก็กินบักทันคือเก่าละจ้ะ ค่ะหล่นหลายเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เจ้าหน่อยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ น้องงัวก็ไปหากินน้ำไปกินน้ำแล้ว ไปไปไป ไปเจ้าขาวไปพาลูกไปกินน้ำไป ไปเร็วไปกินน้ำก่อนไปไป ไปเร็วไปไป ค่ะ มากินใบไม้แห้งคือเก่าแล้วเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะคือสิแสบคักอยู่ ไปไปขาวไป เร็วเร็วเร็ว ไปไป ไป ไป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 แล้วไปกินน้ำก่อนไป แล้วลงไปข้างล่างกับพันอยากขึ้นมาเนาะค่ะเนาะ ไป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 สดดอกบัวเร็วเร็วเร็ว ไปไป ต้นกล้าไป ไป เร็วเร็ว ไปเลยเร็วเร็ว ไปไป เดี๋ยวหูยาวกินแล้วเนาะค่ะเนาะ ไปไปกินน้ำเร็วเร็ว ไปไปลงไปลงไป ค่ะจะปืนกินแล้วเนาะค่ะเนาะ บางโตก็กินบางโตก็บ่กินเพราะอากาศเย็นเนาะจ้ะเนาะค่ะ ก็บ่สิบ่หิวกันเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวบ่ายๆค่อยมากินใหม่ค่ะ ตัวได้บ่ได้กินเนาะค่ะเนาะ ไปเข้าไปในสวนได้แล้วไปเร็วไปเร็ว ไปไป ไปเจ้าหัวดัง ไปไป ไปเร็ว โอ้เพิ่นมากินอันนี้เนาะค่ะเนาะว่าเพิ่นมาหยังเนาะค่ะเนาะ กินบักไห้เนาะค่ะหรือว่าบักไส้บ้านเฮาเนาะค่ะเนาะโอ้ยนกกระไรเนาะค่ะเนาะ อ๋อมันมาอีกแล้วเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ หลายอยู่เนาะค่ะเนาะก็บ่ได้ย่างมาทักผีจักเทื่อเนาะค่ะเนาะเห็นแต่เสียงนกเสียงเพิ่นหลายเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะโอ้ ต้นไส้หรือว่าต้นไห้บ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ เพิ่นออกหน่วย จะว่าสุกเบิดเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะเริ่มสุกนกกระไร น้องห่วงเฮาก็มากินคือกันเนาะมาหากินอยู่ใต้ต้นเพิ่นนี่เนาะจ้ะเนาะว่าเป็นหยังเพิ่นมาหยังทางนี้เนาะค่ะเนาะ นี่จ้า โอ้เต็มต้นเลยเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ค่ะเสียงนกเนาะค่ะเนาะได้ยินบ่จ้ะเสียงนก นกเพิ่นมาหากิน ต้นหมากไห้นะคะ นี่ค่ะ สุกเนาะค่ะเนาะ กินได้เนาะค่ะเนาะนี่คนก็กินได้กันเนาะค่ะนี่ค่ะ คือสิหวานเนาะค่ะเนาะน้องวัวเพิ่นมากิน นกเพิ่นก็มากิน คนก็กินได้คือกันเนาะค่ะเนาะเคยชิมอยู่เนาะค่ะเนาะเพิ่นสิออกหวานๆเนาะจ้ะเนาะนี่ค่ะ หน่วยเพิ่นเนาะจ้ะ จะเป็นเด็กหน่อยเนาะค่ะเนาะเคยชิมเนาะค่ะเนาะ เพิ่นสิออกหวานๆนะจ๊ะนี่ค่ะ ต้นเพิ่น หน่วยเพิ่นเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ หน่วยสุกเพิ่นก็จะเป็นดำๆเนาะค่ะเนาะค่ะหน่วย แก่เพิ่นหรือว่าหน่วย ที่เพิ่นแก่จัดแล้วเพิ่นจะเป็นสีนี่ใช่เนาะเข้มๆแน่เวลาสุกแห้งมันก็ดำๆเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ แซ่บหลายเนาะค่ะมาหากินหมากไหม้น้องงัวของเฮา โอ้ เพิ่นมาทางนี้เนาะว่าแต่เพิ่นมาหยังเนาะค่ะเนาะ แต่เพิ่นมาหากินอันบักไห้ลุนเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะเป็นดำๆคือกันเนาะค่ะเนาะคือ บัก ท่านละเฮาละจ้ะนี่เพิ่นหล่นเป็นดำๆอยู่ในผืนเนาะค่ะเนาะ รสชาติเพิ่นก็สิออกหวานๆแน่น้องงัวมักเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ น้องงัวของเฮาก็ติดใจรสชาติบักไห้เนาะค่ะเนาะ ไล่บ่ยอมไปเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ คือสิแซ่บหลายเนาะจ้ะเนาะนี่ค่ะ เอามามามาไปไปได้แล้วเร็ว อยู่ด้นบ่ได้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยว ไปมาสิลอยไปทางเขาเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ไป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  เร็ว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  ไป นี่ค่ะบางส่วนก็เขาไปทางในแล้วเนาะค่ะเนาะ ไปไป หลังจากกินน้ำแล้วเนาะจ้ะเนาะนี่ค่ะเพิ่นก็สิเขามากินในสวนเฮาคือเก่าละจ้า ค่ะน้องควายของเฮานะคะน้องแต้วแววเนาะจ้ะ ลงไปหากินข้างล่างแล้วเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ขึ้นไปขึ้นมาอยู่นี่นะคะเนาะ ค่ะ ยิงซ้ายลมก็ยิงแห้งเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ลมแห้งคือเก่าปะค่ะเป็นมาแบบนี้มาหลายมื้อแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะบางโตเพิ่นก็บ่หิวเนาะค่ะเนาะอากาศเย็นเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวค่อยขึ้นมากินใหม่น้ำเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ เจ้าปืนก็ หากินฟางเนาะค่ะเนาะกับเจ้าดอกบัวเนาะค่ะ ค่ะ บางโตก็สิลงไปหากินในข้างล่างเนาะค่ะเนาะในนาเนาะค่ะนี่ค่ะ ก็อยู่นี่เนาะค่ะเนาะก็บ่มีเพื่อนดอกเนาะค่ะเนาะน้องงัวของเฮา เพิ่นก็ไปหาเลี้ยงทางอื่นเบิดเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ค่ะ อากาศก็คือสิเย็นอีกหลายมื้ออยู่เนาะค่ะเนาะค่ะ ตื่นเช้ามากะ หนาวแฮงเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะ น้องหมาของเฮากะ นอนนี่บ่ได้อยู่ในฮ่มหรอกค่ะ นอนอยู่ในแดดเนาะค่ะเนาะเพราะว่าอุ่นเนาะค่ะเนาะอยู่ในฮ่มมันก็หนาวเนาะจ้ะนี่ค่ะ ค่ะก็ประมาณนี้ละจ้าค่ะ ก็เฮาก็ขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้เนาะจ้ะเนาะค่ะก่อนจบคลิปค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะจ้ะให้ช่องของเฮาค่ะ พุทธเกษตรHomdin Channel จ้าเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปใหม่ๆต่อไปเนาะค่ะเนาะค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ